มะเขือเทศจ้า ออกลูกแล้วนะคะ เยอะเลย เริ่มจะได้กินแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องก็สุกให้เราได้กินแล้วค่ะ มะเขือเทศสวยๆค่ะ ตรงนี้มีผักหลายอย่างมากเลยนะคะ มีทั้งดอกไม้ มีทั้งผัก มีชะอมด้วยนะคะ มียอดมะขามให้เด็ดกินด้วยค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆก็มีนะคะ ดอกดาวเรืองค่ะ นี่ค่ะ ดาวเรืองสวยๆค่ะ นี่ค่ะ มีแมลงมาเกาะด้วยนะคะ ดาวเรืองสวยๆค่ะ